ในการทำเรื่องของงานวิจัยและพัฒนานะคะเวลาเรา พูดถึงเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเอ๊ะแล้วเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีสิ่งที่เราควรเริ่มนะคะเราก็ควรเริ่มทั้งในเรื่องของการวิจัย การวิจัยเนี่ยต้องมีการสำรวจสังเคราะห์นะคะแล้วก็ดูสภาพของปัญหาดูความต้องการ มีการรวบรวมข้อมูลออกมานะคะโดยการ ใช้เรื่องของการสรุปใจความสำคัญ จากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำการออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในเชิงเรื่องของการพัฒนาแล้ว เราก็จะต้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบการทดลองการเผยแพร่นะคะการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะมีความชัดเจนมากขึ้นเราเอาความรู้จากการที่เราไปสังเกตทำงานวิจัยมาใช้นะคะแล้วเราก็ลงมือทำ นะคะอย่างถ้าเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์การอาหารเนี่ยก็ ถ้าอยากทำผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาสักตัวเราก็ต้องลงมือทำนะคะมีสูตรพื้นฐานนะคะแล้วก็มีการลองทำดูในการเขาเรียกว่าเป็นการ ลองปฏิบัติครั้งแรกๆเป็นการพีลิมนะคะว่าทดลองปฏิบัติแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์อาหารมีแนวโน้มที่จะทำได้ไหมอุปกรณ์เครื่องมือแบบนี้มีแนวโน้มไหม แล้วก็เมื่อทำได้ก็จะมีการปรับ นะคะตัวแปรต่างๆที่มีผลปรับไปทีละตัวนะคะแล้วก็ทดลองไปโดยการ ศึกษาระดับของตัวแปร ก็จะมีการ ให้ระดับตัวแปรนะคะเพิ่ม ลดนะคะหรือว่าคงเดิมแล้วก็ทำการศึกษา เอาข้อมูลต่างๆที่ศึกษาเนี่ยมาทำการวิเคราะห์สรุป ถ้าจะสรุปให้ได้ผลที่เป็นที่ยอมรับระดับสากลเราก็จะต้องนำข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะคะมาใช้ในเรื่องของความรู้ทางสถิติในการชี้วัดไปว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้การยอมรับอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติหรือเปล่านะคะอันนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้ประกอบกัน ดังนั้นค่ะเวลาเราทำงานวิจัยขึ้นมาแล้วนะคะสิ่งที่จะช่วยตัดสินได้นะคะว่างานวิจัยของเราดีไม่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่ รสชาติอร่อยอย่างเดียวละมันจะต้องมีหลายๆอย่างรวมกันนะคะตั้งแต่แนวโน้มในตลาดนะคะทำโยเกิร์ตออกมา1ตัวเนี่ยดูแล้วหรือยังว่า ตัวที่เราจะทำเนี่ย ตอบโจทย์ในอนาคตหรือเปล่า นะคะหรือว่าตอนนี้คนนิยมกินแบบนี้อยู่เราก็เลยทำแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะต้องดูไปไกลๆนะคะว่า อย่างแนวโน้มของเทรนด์อาหารในปี 2563 นะคะตัวผลิตภัณฑ์อะไรกำลังมาอาหารเพื่อสุขภาพมานะคะอาหารกลุ่ม โปรไบโอติกนะคะตัวพวกที่มีไมโครไบโอต้าอยู่นะคะอันนี้ก็จะต้อง มีการ ตอบโจทย์ในเรื่องของแนวโน้มต่างๆให้ได้ นะคะหรือว่าจะเป็นกลยุทธ์ทางราคา ช่วงนี้ถ้าราคาสูงไปขายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีเรื่องของความต้องการนะคะของผู้บริโภคนะคะ มีเรื่องการใส่ความคิดสร้างสรรค์นะคะมีการวิเคราะห์คู่แข่ง นะคะแล้วก็คอยดู feedback จากผู้บริโภคว่าเมื่อเราปล่อยสินค้าออกไปแล้วเนี่ยผู้บริโภคให้การยอมรับขนาดไหนนะคะมีแนวโน้มที่ดีหรือไม่อย่างไร โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเวลาเราทำผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็จะมีการใช้อย่างที่บอกไปนะคะว่ามีการใช้เทคโนโลยีนะแบบ 4.0 นะคะ เพิ่มเติมเข้ามาจากเดิมเนี่ยที่ เราเคยทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเรามีตั้งแต่ 1.0 2.0 3.0 4.0 ต่างกันยังไงอันนี้ก็สรุปให้คุณผู้ชมฟังก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าเป็น 1.0 เนี่ยเป็นเรื่องของการเพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์ ตามปกติทั่วไป ซึ่งเราก็มาจาก 1.0 เนี่ยนะคะอุตสาหกรรม 1.0 เนี่ยแหละมีการใช้แรงงานคนเครื่องมือนะคะขนาด เล็กๆนะคะไม่ได้มีความซับซ้อนทางเทคโนโลยีมากนักในการเพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์ แล้วก็เก็บเกี่ยวผลิตภัณฑ์ที่ได้ผลผลิตที่ได้นะคะในการจำหน่าย ส่วนใน step ถัดมาคืออุตสาหกรรม 2.0 อันนี้นี่ก็เป็นการแปรรูป ถ้าเป็นในเชิงอาหารก็จะนำวัตถุดิบต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาแปรรูปอาหารนะคะก็จะใช้พลังงานไฟฟ้าใช้เครื่องจักรนะคะในการผลิตก็ยังไม่ได้มีเทคโนโลยีที่ซับซ้อนอะไรมากนักนะคะ มาในส่วนของ step ถัดมาคืออุตสาหกรรม 3.0 ตัวนี้ถ้าเกี่ยวข้องกับ กระบวนการแปรรูปอาหารแล้วก็บรรจุภัณฑ์อาหารมากขึ้นก็จะเป็นเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้าและระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ในกระบวนการผลิตแบบอัตโนมัติ ตัวนี้ก็จะมีความชัดเจนของการใช้ อุตสาหกรรมเครื่องมือเครื่องจักรนะคะระบบทางคอมพิวเตอร์มาช่วยงานเนี่ยมากขึ้น แต่ในยุคที่เป็นอุตสาหกรรม 4.0 ที่เป็นปัจจุบันนะคะก็จะมี การใช้นะคะเทคโนโลยีเนี่ย มากขึ้น ไปจนไปถึงในส่วนของการค้าขาย นะคะมีผู้บริโภคนะคะสามารถที่จะใช้อุปกรณ์นะคะแล้วก็ระบบต่างๆที่เป็นระบบ เครือข่ายอัจฉริยะต่างๆเหล่านี้นะคะเพื่อที่จะตรวจสอบวิเคราะห์ประมวลผลทราบข้อมูลได้เลยนะคะสมัยนี้นะคะถ้าจะเป็นอุตสาหกรรม 4.0 เนี่ยถ้าเป็นเชิงอาหารเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยนะคะเราก็สามารถที่จะกดแอปพลิเคชันแล้วก็ดูได้เลยว่า list อาหารแต่ละตัวเนี่ยคืออะไร นะคะหรือถ้าอย่างเป็นงานนวัตกรรม จะมีการใช้ เหมือนเป็น DNA ของร่างกายเราเนี่ยออกมาทดสอบนะคะเพื่อที่จะดูว่า อย่างของตัว ร่างกายเรานะคะแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไป DNA ก็จะบอกความแตกต่าง กันของโครโมโซม แต่ละคนเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวที่บอกรหัสการถ่ายทอดทางพันธุกรรมอาจจะเหมือน ก็คงจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าในครอบครัวเนี่ยก็จะมีความเหมือนกันมันจะต้องมีตัวที่บอกถึงการแสดงออกของยีนนะคะที่บอกมาว่าเราเนี่ยเวลาทานอาหารที่มีส่วนของไข่ของอาหารทะเลแล้วเกิดการแพ้ ส่วนใหญ่แล้ว การที่คนเราจะแพ้อาหารก็มักจะแพ้อาหารในกลุ่มที่เป็นโปรตีนนะคะโปรตีนเนี่ยก็จะมีผล กับในส่วนของ ความผิดปกตินะคะที่แสดงออกมาของร่างกายเรา ก็ จะทำให้รู้ได้ว่า ร่างกายเราเนี่ยต่อไปเวลาเราทานอาหารอะไรเนี่ยอาหารเหล่านั้นเนี่ย เหมาะกับเราหรือไม่เราทานได้หรือไม่โดยที่เราไม่ต้องเสี่ยงด้วยการทานไปก่อนแล้วมาเกิดภูมิแพ้มาเกิดอาการ ผื่นขึ้นที่ผิวนะคะหรือว่าปากบวมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเกิดจาก การแสดงออกของอาการแพ้อาหารนะคะสมัยถ้าเป็นอุตสาหกรรม 4.0 เนี่ยต่อไปก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้แล้วนะคะกับในเรื่องของการ ใช้ชีวิตประจำวันในเรื่องของเกี่ยวกับอาหารแล้วก็โภชนาการเนี่ยได้มากขึ้น ก็จะเห็นนะคะว่าปัจจุบันกับอนาคตเนี่ย ในส่วนของ ผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยก็จะมีความชัดเจนนะคะในเรื่องของความ เป็นอะไรที่มีเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องเนี่ยอย่างมากเลย นะคะโดยที่เกษตรกรผู้ผลิตพ่อค้า นะคะก็จะต้องมีการใช้ในส่วนของระบบต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้อย่างดี ถ้าถามว่าถ้าใช้ไม่ได้เนี่ยจะเป็นอะไรไหมก็อาจจะไม่เป็นอะไรแต่โอกาสทางการโตของธุรกิจในอุตสาหกรรมอาหารให้เป็นที่รู้จัก ให้ เป็นที่เผยแพร่หรือไปได้ไกลหรือมีการเอาข้อมูลใหม่ๆมาปรับเปลี่ยน พัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารของเราให้ดีขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ดีพอนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าทุกๆคนเนี่ยมีการปรับตัวตามได้ก็จะเป็นผลดีทำให้ ในส่วนของ การวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยออกมาเนี่ยดียิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยและพัฒนาเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็จะมีหัวข้อหลักนะคะที่มักจะคิดเวลาเราจะทำการวิจัยและพัฒนา ก็จะ ถ้าเป็นในช่วงปัจจุบันนี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อหลักประมาณนี้คือเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีกระบวนการผลิต เราจะพัฒนาเทคโนโลยีอย่างไร ผลิตภัณฑ์อาหารของเราเนี่ยใช้เทคโนโลยีแบบไหนการใช้เทคโนโลยีก็มีส่วนนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นผลิตภัณฑ์นมพาสเจอไรซ์ในสมัยก่อน อายุการเก็บเนี่ยอาจจะอยู่แค่3วัน ย้ำนะคะว่าแค่3วันนมพาสเจอไรซ์ซึ่งแค่เราผลิตก็ จะเข้า1วันไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะแล้วกว่าที่จะผู้บริโภคมาซื้อก็จะหมดอายุการเก็บไปแล้วนะคะอันนี้เนี่ยก็ถ้ามีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมเข้ามาก็ทำให้นมพาสเจอไรซ์เนี่ยสามารถยืดอายุการเก็บได้จาก3วันเป็น7วัน7วันถึง10วันนะคะตอนนี้เนี่ยบางทีก็อยู่ได้ประมาณเกือบเดือนนะคะก็เนื่องด้วยเทคโนโลยีกระบวนการผลิตเนี่ยที่ดีแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ในการวิจัยพัฒนาเป็นอาหาร หัวข้อต่อไปนะคะที่น่าสนใจของการวิจัยก็เป็นเรื่องของการชูสินค้าให้น่าเชื่อถือด้วยงานนวัตกรรม งานนวัตกรรมก็อย่างที่บอกนะคะมีความแปลกใหม่อะไรที่เป็นนวัตกรรมได้ก็จะต้องใหม่ไม่เคยมีมาก่อน นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเชื่อมโยงงานวิจัยช่วยผลิตภัณฑ์มีคุณภาพ แล้วก็มีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้มีความทันสมัย ก้าวไปในระดับสากลก็ต้องยอมรับนะคะเรื่องของบรรจุภัณฑ์เนี่ย สำคัญมากกับผลิตภัณฑ์อาหาร ถ้าเป็นระดับ ครัวเรือนเล็กๆนะคะอาจจะไม่ชัดเจนมากนักเพราะว่าเราทำมาแล้วก็ทานให้หมดไปในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วัน แต่ถ้าเป็นในเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยเขาต้องเก็บผลิตภัณฑ์อาหารไว้ให้นานแล้วก็ให้มีคุณภาพสม่ำเสมอดังนั้นบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็เป็นใจหลักสำคัญเลยนะคะในการทำให้อาหารต่างๆเหล่านั้นเนี่ยอยู่ได้นานดังนั้นค่ะข้อหลักในการทำการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารนะคะก็มีเยอะแยะมากมายนะคะแต่หัวข้อหลักๆที่กำลังน่าสนใจอยู่ในปัจจุบันอยู่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ